กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง Long Time วันนี้เราจะมาเล่นเกมให้ดูกันอีกเช่นเคย
วันนี้พบกับเจ้า Ford Raptor F150 นะครับ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นรถอเมริกันกันนะครับ สัญชาติอเมริกันนะ เป็นตัว F150 จะมีขายอยู่ในต่างประเทศนะครับ โซนฝั่งยุโรปเนาะ ก็สเปครถคันนี้จะอยู่ที่เครื่องยนต์ 6,200 ซีซีนะครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็น 4x4 นะ กำลังสูงสุดอยู่ที่ 452 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 627.9 นิวตันเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 2,724 กิโลกรัม ไม่มีเทอร์โบนะครับ หรือว่าไม่มีระบบอากาศนั่นเอง ก็วันนี้เราลองมาเปลี่ยนแนวมาขับรถกระบะกันดูบ้างนะครับสำหรับเกม Gran Turismo 7 นะครับ ก็ หลายๆคนก็อาจจะชื่นชอบแนวนี้นะ ค่อนข้างจะต่างกับตัว Ford Raptor บ้านเรานะที่ 2.0 ไบเทอร์โบเนาะ อันนี้ก็เป็นตัว F150 นะเนาะ นะครับ เจ้า Ford Raptor F150 ตัวนี้ก็จะหนีไปไหนเลยไม่ได้ก็ต้องคู่ควรกับสนามบินแห่งนี้แหละครับ โดยความดุดันไม่เกรงใจใครของเขาก็ ต้องมาโชว์ศักยภาพกันในสนามบินกันหน่อยนะครับ นี่ก็ส่วนมากคู่แข่งของเราก็จะเป็นยี่ห้อ Ford กับ Toyota นะ ส่วนมาก แต่ค่อนข้างจะออกแนว Toyota เป็นซะส่วนใหญ่ จังหวะนี้ก็มีสะกิดกันบ้างครับ บังเลนกันจริงๆ จังหวะนี้แซงขึ้นไปรวดเดียว2คันนะครับ ท้ายปัดนิดหน่อย ยังคุมอาการอยู่นะ โยกมากเลยครับ ดินนี่มัน หนุบหนับหนุบหนับจริงๆ เราดิฟไปหนึ่งทีครับ รถยังพอควบคุมได้นะครับ ยังไม่เสียอาการอะไรมาก ตรงนี้ต้องลงเบาๆนะครับ หน้าโยกเลย ลงแรงมีอาจจะมีสิทธิ์พลิกคว่ำนะ เด้งไป2ที โค้งนี้ต้องชะลอนิดนึงนะครับ แล้วก็เหยียบไปเลย แซงไม่ได้ครับ ติดค่อนข้างแคบนะครับ โค้งนี้ โค้งตัว S นะ ค่อนข้างแคบ แล้วก็ ท้ายก็จะสะบัดสะบัดหน่อยนะ แซงอันตรายแน่นอน โอเคครับ จังหวะชิงไหวชิงพริบก็ จังหวะนี้ก็เข้าเลนในครับ เหยียบไปเลยครับยาวๆ ลากรอบหน่อย ธรรมดานะครับ ก็แทร็กดินจะค่อนข้างจะเหยียบไม่ค่อยไปนะ นี่ก็ใส่ยางที่แบบลุยทางดินมาแล้วนะ ก็จะค่อนข้างลื่นๆหน่อยนะ บวกกับรถเป็น standard นะครับ แล้วก็รถกระบะมันค่อนข้างจะหนักพอสมควรเลย เกือบ3ตัน ไปครับ ยาวๆครับโค้งนี้เปิดได้สวยครับ รอบที่2กับอันดับที่3นะครับ ตอนนี้ก็พอใช้ได้นะ อาจจะมีหน่วงๆกันบ้างครับ เพราะว่ารถ standard มันก็ บางช่วงก็กำลังรถไม่ค่อยถึงนะทุกคน โดยการที่แบกน้ำหนักกับ body รถ ที่ค่อนข้างจะใหญ่ กำลังรถก็อาจจะยังไม่เพียงพอเท่าที่ควรนะครับ โอ้ข้างหน้าหน้าโยกแล้ว ลงเร็วไปนิดนึง แล้วลงเฉียงด้วย เด้งไป2ที รถเกียร์เหลือเกียร์2โอ้ยหน้าสายหน้าสาย จังหวะนี้แซงได้ก่อนทางแคบนะแต่ก็ยัง ตีตูดอยู่นะ ไปเลยครับ ผมก็พยายามจะทิ้งเขาให้ห่างอ๋อมีสะเก็ดดินนิดนึงสะเด็ดกำแพงดินนะ มากันต่อครับทุกคน โค้งบานไปหน่อยสะกิด barrier ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่ โค้งบานไปหน่อยนะคนจังหวะเมื่อกี้ โอเค ตรงนี้สวยอยู่ ค่อนข้างจะขับยากนะครับทุกคนทางดินแต่ก็ ขับสนุกดีนะเป็นรถกระบะที่แบบ คนละ feel กับรถเก๋งนะที่แบบเอามาลุยทางดิน ค่อนข้างจะโยกเยกโยกเยกนิดนึง ไปครับสไลด์ยาวๆแล้วจังหวะนี้ ข้างหลังค่อนข้างจะโล่งนะครับน่าจะตามผมไม่ทันผมทิ้งห่างพอสมควร ตอนนี้ก็ ค่อยๆไปครับไปเรื่อยๆ เกือบหลุดสนามนะครับเกือบหลุดขอบนะ ยังดีที่เอากลับมาได้ ตรงนี้ต้องเบานิดนึง เป็นสนามที่สนุกนะสนามดินสนามนี้ ก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นแต่ก็มีไม่ได้ง่ายนะก็มีช่วงที่แบบทางแคบๆโค้งยากๆ ครับจังหวะนี้เข้าแรงไปนิดนึง แต่ก็ยังไม่หลุดสนามนะแล้วก็ไม่ชนขอบกำแพงด้วยนะ โค้งนี้ถ้ารถแรงม้าสูงๆนี่ คุมยากมากเลยนะทุกคน ไปครับกับรอบสุดท้ายกับโค้งสุดท้ายครับกับอันดับที่1ของเรา เรียบร้อยครับใช้เวลาไป1นาที40กว่าวินะครับใน1รอบเนาะเป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Ford Raptor F150 กระบะซิ่งของเราในวันนี้ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ